หมูสับค่ะ ข้าวโพดอ่อนใส่ก่อนค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำตาลค่ะ ผัดให้ข้าวโพดอ่อนสุกค่ะ กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ ใบกะเพราค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินผัดกะเพราหอยแมงภู่จ้า ผัดกะเพราหอยแมงภู่แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า